สวัสดีค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคลิปสอนวิธีการถอดคาบูมาล้างนะคะ ก็อันนี้คือตัวคาบูนะคะ เริ่มแรกเราก็ถอดดูตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะมองเห็น
ถอดล้าง
ถ้าจะถอดล้างก็คือถอดตรงนี้นะคะ
ไม่เห็น
ก็ดึงออกนะคะแล้วก็จำตำแหน่งนะคะ จำตำแหน่งไว้ เราถอดออกมาตรงไหนนะคะ มันจะมีเป็นสปริงของคันเร่ง เอาออกนะคะ เอาขาออก
ทำอย่างนี้
ถอดออกนะคะ นี่ก็จะเป็นที่ถอดออกมาแล้ว
ดึง
สลักเดิม
ก็จะมีแบบนี้
มันจะมีแบบนี้นะคะ เก็บให้ดีนะคะ อย่าให้หายนะคะ หายนี่คือเครื่องไม่สามารถใช้งานได้อีกนะคะ เราก็ลองเช็คดู
ตอนนี้ ลองเช็คดู มันจะมีพวกตัวนี้ถอดล้างเลยก็ได้
อ่า พวกที่มันเป็นน็อตนะคะ อ่า ตรงนี้ เออ อ่า ตรงนี้หนึ่ง
ก็ขันตัวนี้ออกก็ไม่มีอะไรมากครับผม
เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ล้างน้ำมันเลย น้ำมันล้าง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 ให้สะอาด
นี่ตัวนี้
อ่า แล้วก็ข้างใน
พันเลยตัวนี้
ข้างในนะคะ เนี่ย
ขันออกมาเป่าดูว่ามันตันหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า นี่เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ย ข้างในนะคะ มันจะเป็นสีทองเหลือง แล้วขันออกมานะคะ แล้วก็จำตำแหน่งไว้นะคะ
ลองเป่าดูว่ามันตันเปล่า
อ่าแล้วก็ลองเป่าดูนะคะ ว่า ว่ามันตันไหม
ก็จะประมาณนี้แหละ
ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็ประกอบกลับเหมือนเดิมนะคะ ก็เสร็จแล้วพอเราล้างเสร็จแล้วอะไรเอี่ยมแล้ว เราก็ใส่ให้เหมือนเดิม อะไรที่เราขันออกมาจากตรงไหนนี่เราก็ใส่ไว้เหมือนเดิม
ตัวนี้อย่าให้หายเลยเนี่ย
ตัวนี้นะคะ อย่าให้หายนะคะ มันเล็กแต่สำคัญนะคะ ใส่ให้เหมือนเดิม
อ้าวร่วง ให้ลูกค้าดูตอนประกอบด้วยก็ได้
แล้วก็ใส่นะคะ มันจะมีสลักของมัน ใส่เข้าไป อันนี้คือประกอบกันแล้วนะคะ ใส่ตัวนี้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมสปริง
ตัวนี้ตาม
ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ